กินกล้วยหอมทุกวันดีจริงหรือ 3 ผลเสียที่คนไทยต้องรู้ กินกล้วยหอมเป็นประจำทุกวันเพื่อสุขภาพใช่ไหมครับ หลายคนคิดว่ากล้วยหอมมีประโยชน์มาก กินเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร แต่รู้ไหมครับว่าการกินกล้วยหอมมากเกินไปหรือบ่อยเกินไป อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพได้ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 3 ผลเสียของการกินกล้วยหอมเป็นประจำ พร้อมวิธีกินให้ได้ประโยชน์สูงสุดครับ 1. น้ำตาลสูงทำให้อ้วนง่าย โดยเฉพาะกล้วยที่สุกมากจนมีจุดดำ จะมีน้ำตาลเกือบเท่ากับการกินลูกอม การกินเป็นประจำทุกวัน โดยเฉพาะหลังมื้ออาหาร จะทำให้ได้น้ำตาลส่วนเกิน ร่างกายเปลี่ยนเป็นไขมันสะสม ทำให้อ้วนง่าย โดยเฉพาะคนที่มีน้ำตาลในเลือดสูงหรือเสี่ยงเป็นเบาหวาน ควรกินกล้วยที่สุกพอดีไม่สุกจัด และกินเป็นของว่างแทนการกินหลังอาหารครับ 2. โพแทสเซียมสูงเกินไปอันตรายต่อไต กล้วยหอมมีโพแทสเซียมสูงมาก ปกติโพแทสเซียมดีต่อร่างกาย แต่ถ้ากินมากเกินไปจะทำให้โพแทสเซียมในเลือดสูง โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาไต ไตทำงานไม่ดี จะขับโพแทสเซียมออกได้ไม่หมด ทำให้สะสมในเลือด อาจทำให้หัวใจเต้นผิดปกติกล้ามเนื้ออ่อนแรง และอันตรายถึงชีวิตได้ ควรกินกล้วยไม่เกินวันละ 1-2 ลูกครับ 3. ทำให้ท้องผูก ถ้ากินกล้วยดิบ กล้วยที่ยังไม่สุกหรือสุกน้อย จะมีสารแทนนินสูง สารนี้จะทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวช้าลง ทำให้ท้องผูกถ่ายยาก โดยเฉพาะเด็กและผู้สูงอายุที่ระบบย่อยทำงานช้าอยู่แล้ว จะยิ่งท้องผูกหนักขึ้น นอกจากนี้กล้วยดิบยังย่อยยาก ทำให้ท้องอืดท้องเฟ้อ ควรเลือกกินกล้วยที่สุกพอดี หรือกินพร้อมน้ำเยอะๆเพื่อช่วยการขับถ่ายครับ กล้วยหอมเป็นผลไม้ที่ดีและมีประโยชน์มาก แต่เหมือนอาหารอื่นๆ การกินมากเกินไปก็อาจมีผลเสีย ลองกินในปริมาณพอดีสลับกับผลไม้อื่นๆ จะได้ประโยชน์หลากหลายและปลอดภัยกว่า ติดตามเคล็ดลับสุขภาพดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องของผม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะครับ